ก็จะมีสารแสดงความยินดีจากนานาประเทศ
ใช่ค่ะ
แต่หนึ่งในประเทศที่คนจับตาดูคือกัมพูชา
อืม
นายกฮุนมาเน็ตของเขาก็ส่งจดหมายแสดงความยินดีเหมือนกันคุณผู้ชม
ฮะ
แต่อยากจะให้ฟังแต่ละท่อนแต่ละบรรทัดที่เขาแสดงความยินดีว่าเป็นเรื่องอะไรบ้าง
อ่า
โดยฮุนมาเน็ตครับนายกกัมพูชาโพสต์เป็นภาพจดหมายผ่าน Facebook ส่วนตัวของฮุนมาเน็ตเอง
ครับ
ส่งถึงนายกอนุทินชาญวีรกูลนายกคนที่สามสิบสองของประเทศไทยก็แสดงความยินดีครับในโอกาสที่ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งผู้นำรัฐบาลไทย และ นายฮุนมาเน็ตก็ย้ำถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศที่เป็นดั่งพี่น้องและที่สำคัญคือ
ใคร
นะ
ใคร
<laughs> ใครหมายถึง
เอาเท่านี้ก็พอผมว่าคนคนดูรู้ว่าผมหมายถึงอะไร
อ๋อ คุณผู้ชมคิดว่าประเทศเราก็คือไทยและประเทศของ
เออ
นายกฮุนมาเน็ตก็คือกัมพูชาเป็นบ้านพี่เมืองน้องไหม
เออ ใคร
หรือเป็นเพื่อนบ้านเฉยๆ
เออ
ที่สำคัญเนี่ยนายกฮุนมาเน็ต ระบุชัดเจนว่าต้องการจะทำงานร่วมกันเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้กลับสู่สภาวะปกติ
อืม
และก็พัฒนาพรมแดนทั้งสองประเทศให้กลายเป็นพื้นที่แห่งสันติภาพความร่วมมือและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน
อ่า
มาดูอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ครับนายลอเรนซ์วองก็โพสต์ใน Instagram แล้วก็ X แสดงความยินดีครับเน้นย้ำถึงมิตรภาพที่แข็งแกร่งระหว่างไทยกับสิงคโปร์แล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกับนายกอนุทิน จะได้เสริมความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย ก็โพสต์ผ่าน Facebook แสดงความยินดีและย้ำคำว่าจีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกันพร้อมจะสานต่อความร่วมมือในทุกมิติครับ แต่คุณผู้ชมอันนี้ก็จะเรียกว่าเซอร์ไพรส์ได้ไหมหรือก็เป็นธรรมเนียมของ ของคนที่เคยร่วมรัฐบาลกัน ก็คือฝั่งของครอบครัว ครอบครัวอดีตนายก
อ่า
คุณหญิงพจมานดามาพงศ์ครับ
ครับ
แม่ของอดีตนายกแพทองธาร
อืม
ส่งกระเช้าดอกไม้มาแสดงความยินดีครับกับคุณอนุทินนายกคนใหม่
อ๋อ ฮะ
อืม
ส่งมาถึงที่ทำการพรรคภูมิใจไทยด้วยตัวเองแล้วก็
นี่ เจอกันดอกไม้แบบนี้
ใช่ฮะ
นามบัตรนามบัตร
นามบัตรแนบชื่อย่อคือ พี
อืม
ค่ะ
อ่ามาด้วยนะฮะ
ค่ะนี่นี่นี่อันนี้เห็นไกลๆ
อืม
เห็นไหม นักข่าวก็ไปดูมีพีตัวย่อแล้วข้างบนก็เขียนคุณหญิงพจมาน
พี โอ้ก็ได้ทั้งแพทองธาร
เออ
แล้วก็พจมานเลย
ไม่แต่ข้างบนเขียนคุณหญิงพจมาน
อ๋อครับ
แต่พี่ยังข้องใจนะ
ว่า
เรื่องนับพี่นับน้องเนี่ย ถ้าถ้าอย่างเงี้ยอันนี้พี่น้องน้องเงี้
เออ
ครับ
ยพวกเรานับกันแต่แบบนั้นน่ะถ้าเป็นพี่พี่ไม่นับนะมัน
เออ
อืม
ยิงใส่บ้านคนเรายิงใส่โรงพยาบาลมันทำคนเราเจ็บเราตาย
โอ้ ครับ
นี่แหละที่ผมถามว่าใครใครไปนับด้วย ในอนุทินเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่าไม่กังวล นะกับสสเพื่อไทยที่ยื่นถอดถอนคือโปรดเกล้าปั๊บเพื่อไทยยื่นถอดถอนเลยนะ
โอ้ โอ้โห
คือโคตรโหดอ่ะอย่างนี้ถ้าเป็นภาษาการเมืองแบบโคตรโหดนี่แหละครับคือ
นี่กะกะจะไม่ทำงานเลยเหรอ
ให้พ้นสมาชิกภาพเพราะที่มาทำ เอ็ม โอ เอ กันเนี่ยนะเนี่ยอย่างเงี้ยมันได้ประโยชน์กันนี่โอ้โหคุณผู้ชมครับ ท่านนายกอนุทินนี่ คือก็ไม่ธรรมดานะตอบกลับแซบๆเหมือนกัน ก็บอกว่าถ้าทำกับเพื่อไทยต้องใช้มากกว่าข้อตกลงนะเพราะเคยผิดสัญญามาก่อนเจ็บปะล่ะ
โอ้โห
เจ็บปะล่ะเออนี่ครับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงกรณีที่สสเพื่อไทยเข้าชื่อยื่นถึงประธานสภาเพื่อให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีที่พรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนร่วมกันทำ เอ็ม โอ เอ ว่าเข้าข่ายครอบงำพรรคการเมืองหรือก้าวก่ายแทรกแซงเพื่อแลกเปลี่ยนผลประโยชน์หรือไม่ ซึ่งท่านนายกก็บอกว่าไม่กังวลทุกอย่างเป็นไปตามสิทธิตามกฎหมายซึ่งข้อเสนอและข้อตกลงที่พรรคภูมิใจไทยมีต่อพรรคประชาชนก็ไม่ได้ต่างกับย้อนย้อนไม่ต่างกับพรรคเพื่อไทยที่นำเสนอก่อนหน้านี้หรอกก่อนจะมีการลงมติเลือกนายกอ่ะซึ่งครั้งนั้นพรรคเพื่อไทยเสนอว่าหากพรรคประชาชนโหวตให้คุณชัยเกษมนะครับแคนดิเดตจากเพื่อไทยก็จะยุบสภานะและถ้าพรรคประชาชนยอมรับไปล่ะไอ้ข้อตกลงกับเพื่อไทยอ่ะนะแต่คงทำแค่ เอ็ม โอ เอ อย่างที่ทำกับภูมิใจไทยไม่ได้ต้องทำมากกว่านี้เพราะเพื่อไทยเคยผิดสัญญามาก่อนนะครับนายกหนูลองฟังดูครับ
ข้อเสนอหรือว่าข้อตกลงต่างๆของ พรรคภูมิใจไทยที่มีต่อพรรคประชาชนก็ไม่ต่าง ไม่ต่างจาก ที่พรรคเพื่อไทยได้นำเสนอไว้ก่อนที่มีการลงมติ เลือกผมเป็นนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยก็ได้เสนอว่าถ้าถ้าเลือกท่านชัยเกษมก็จะยุบสภาเลยทันทีอันนั้นมันก็ถ้าถ้าพรรคประชาชนยอมรับมันก็คือข้อตกลงนะครับ
สำหรับคำร้องดังกล่าวคุณผู้ชมครับสสพรรคเพื่อไทย ร่วมกันลงชื่อไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของสภา ก็คือประมาณหกสิบคน
ครับ
นะครับยื่นให้ประธานสภาเพื่อจะส่งต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสมาชิกภาพการเป็นสสของนายอนุทินกับนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับ ให้สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญก็ยื่นไปถึงเลขาธิการสภาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนนะฮะคาดว่าวันนี้ครับวันนี้ในวันมุฮัมมัดนอมัทาประธานสภานะครับท่านจะส่งคำร้องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญครับ
โอ้ยแต่เรื่องนี้จะ <coughs> ขออภัยเจ๊เจี๊ยบเจ๊เจี๊ยบอมรัตน์ก็บอกเลยบอกว่าอ้าวก็เพื่อไทยก็ตอนนั้นน่ะที่ทางพรรคประชาชนเสนอก็เงื่อนไขเดียวกันนี่นา
อ่า
อืม
แล้วทำไมทีตอนนั้นน่ะเหมือนกับอ่ะเพราะพรรคประชาชนไม่เลือกคุณแล้วคุณก็เลยออกมาแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อ แล้วตอนพรรคเพื่อไทยนี่ยื่น ยื่นข้อเสนอว่าจะยุบสภาเร็วกว่า
อืมอืม
อ่า
ฝั่งภูมิใจไทยด้วยนะ
เออก็นี่แหละคุณผู้ชม
ก็ คุณผู้ชมอย่าอย่าเพิ่งไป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 เครียดมันก็เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเกมการเมืองนั่นแหละ
ครับ อืม
มันมีช่องมีรูโหว่มีตรงไหนที่มันจะนะครับล้มฝ่ายตรงข้ามได้น่ะนี่แหละครับเรื่องทางการเมืองฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
คือทางการเมืองเนี่ยเราก็รู้ว่าทางภูมิใจไทยได้รับเสียงสนับสนุนจากพรรคประชาชนใช่ไหมแต่มีคนมามองเรื่องสายมูด้วยนะ
อ่า
เอาเหรอ
บอกว่ามีเกจิดัง เคยทำนายทายทักไว้ตั้งแต่นะตั้งแต่ก่อนนะ
เออ
ก่อนจะมีคลิปเสียงหลุดอังเคิล
ว่า
ทำนายว่าอะไร
ว่าเดือนกันยานายอนุทินจะได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี
นี่แม่นมากเลยนะ
เฮ้ย ไอไอไอเรื่องแบบนี้ทำไมไม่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 รู้ก่อนไม่เออไม่รู้ก่อนบ้าง
เห็นปะ เออ หรือเจ้าตัวเขาอาจจะรู้ก่อนแล้วแต่ว่าเขาไม่ออกมาประกาศแบบนี้
อ๋อเหรอ
ก็เลยไม่เป็นข่าวตอนนั้นเหรอ
หรือเปล่า เออ
อ๋อเหรอ
เอาถ้าเกิดถึงณตอนนั้นน่ะจะมีใครออกมาพูดอ่ะเธอถูกไหมล่ะถ้า
เออ
ครับ
เกิดออกมาพูดว่าเนี่ยเขาบอกว่าเดือนกันยาเนี่ยผมหนูอนุทินจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี
เท่าที่ฟังดูมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งทำนายบอกเดี๋ยวไทยจะได้นายกคนใหม่จำ
อ่ะอ่ะ
อ่
อ่ะ
ได้ไหม
า
อ่ะอันนั้นน่ะ
ฮุนเซน
เออเขาทำนายไว้ก็ก็ตรงแหละ
ครับ
อันนั้นก็ตรงแหละแต่ดูอันนี้หน่อยค่ะเพราะว่าคุณอนุทินเข้าขอพรจากพระอาจารย์เทียนชัยท่านเจ้าอาวาสวัดเทพสอนธรรมารามที่ปทุมธานีภาพนี้
เออ อืม
แชร์กันในโลกโซเชียลซึ่งทางพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายกอบจปทุมธานีเนี่ยเป็นคนแนะนำบอกว่าให้คุณอนุทินเนี่ยมาขอพรจากพระอาจารย์เทียนชัยซีเพื่อความเป็นสิริมงคลนะแล้วก็จะได้แบบมีความเจริญก้าวหน้าพระอาจารย์เทียนชัยอ่ะทักเลย
อืม
ทักตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่มีคลิปเสียงอังเคิลอะไรหลุดมาเลยนะ
อืม
โอ้
บอกว่าเนี่ยดูราศีน่ะมันได้เดี๋ยวจะได้เป็นนายกแน่นอนกันยาเนี่ยแหละ
โอ้รอ
แต่แต่ต้องปรับต้องแก้บางอย่างอีกนิดเดียวนะที่ตอนนี้มันยังติดขัดอยู่ไม่บอกนะว่าเรื่องอะไร
เออ
ครับ
คุณอนุทินอ่ะพอรู้จากพระอาจารย์เทียนชัยคือหมายหมายถึงไม่ได้บอกผ่านสื่อนะว่าต้องแก้ไขเรื่องอะไรแต่พอคุณอนุทินรู้จากพระอาจารย์เทียนชัยคุณอนุทินไปแก้ตรงนั้นทันที
อืม ไปทำงี้เหรอทำตามท่านเหรอ
ทำทำตามที่ท่านแนะนำ
โอ้
แล้วก็นี่ไงมาหลังจากนั้นก็มามีคลิปเสียงอังเคิลหลุดมาแล้วนั่นแหละมันเป็นจุดเปลี่ยนที่คุณอนุทินน่ะก็ไม่เดินร่วมทางแล้วใช่ไหม
อืม
หลังจากนั้นนี่ค่ะก็กลายมาเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
คุณผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยโซเชียลแชร์ที่คุณอนุทินเข้ากราบรับพรจากพระอาจารย์ประสูติที่วัดในเตาอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังช่วงสักกรกฎาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ แล้วท้ายคลิปเนี่ย จะมีช็อตตรงที่คุณอนุทินเอามือจับศีรษะตัวเองแล้วก็ยิ้ม
อืม
หลังจากนั้น ไม่ถึงสองเดือนคุณอนุทินได้เป็นนายกพระอาจารย์ประสูติเนี่ยบอกนะคะบอกว่าตอนที่นายอนุทินมาเข้าพบก็คุยเรื่องทั่วไป
อืมเนี่ย
อันนี้ตอนที่จับหัวนะ
ฮะ
อ๋อ
ตอนนั้นที่มาพบอะคุยเรื่องทั่วไปไม่ได้มีเรื่องการเมืองอะไรเลยก็เลยอวยพรให้สมปรารถนานะ
ครับ
แล้วก็บอกไว้ว่าไม่เกินสี่เดือนหรอกจะได้กลับมายิ่งใหญ่ ตอนนั้นกรกฎานะเดือนกรกฎาแล้วท่านบอกว่าไม่เกินสี่เดือนจะได้กลับมายิ่งใหญ่กรกฎาสิงหากันยาอ่ะเนี่ยคุณผู้ชมสามเดือนกว่า
ครับ
แล้วก็มีการมอบตะกรุดเหนือเมฆกับองค์ครูหมอเล็กเอ่อองค์ครูหมอเหล็กนี่นี่นี่
อ่าอ่า
เอาไว้ให้ป้องกันตัว
อื
ครับ
ม
ของขลังอีกชิ้นหนึ่ง
อะไรโอ้โหเยอะนะ
เยอะเยอะเยอะที่นายอนุทินมีติดตัวก็คือเลดเอ่อหลวงพ่อรวยรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์สวมอยู่ที่ข้อมือขวา
อ่าอ่า
เป็นวัตถุมงคลเนี่ยค่ะที่หลวงพ่อรวยวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสร้างขึ้นตอนปีห้าเก้าเขาว่ากันว่าเลสข้อมือหลวงพ่อรวยเนี่ยนะคะเป็นวัตถุมงคลหายากราคาสูง
หรอ
ถ้าเกิดเป็นพุทธคุณน่ะก็คือเรื่องโชคลาภเงินทองความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่แล้วก็ช่วยป้องกันพวกภัยต่างๆได้เป็นอย่างดีอันนี้คือรวมข่าวเรื่องของขลัง
ครับ อืม
อืมแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพวกความเชื่อนะคะ
เดี๋ยวขอมอบนโยบายนิดนึงนะฟ้อง คราวหลังนะคราวหน้าถ้าสมมติมีคำทำนายของเกจิท่านไหนหมอดูคนไหนอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ครับ
ทำเพจแล้วเก็บไว้ในแฟ้ม
เออใช่
เออ
ทำเพจแล้วเก็บไว้ในแฟ้มแล้ววันหลังเนี่ยเราจะได้บอกวันนี้ได้พูดไปแล้ว
ใช่ โอ
เออ
คือ้จะได้แบบว่าเอ้ยอ๋อนี่มีคนมาพูดก่อนไม่ใช่ว่าพอเป็นนายกนี่ไงนี่ไงเหมือนอันนี้เหมือนอันนั้นเหมือนนี้จริงๆนะฟ้องโอเคนะตามนั้นน้อง
เคยพูดไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ครับ